พบกันเช่นเคยครับ กับผมครับ ส้มเช้งในช่อง AC Power Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนาม Pathum Speedway ครับ เราจะมาทำการทดสอบรถกันถึงสมรรถนะประสิทธิภาพในการขับขี่ ระหว่างรถเดิมๆ ที่ยังไม่ได้อัปเกรดใดๆ กับรถที่มีการอัปเกรดและ modify ช่วงล่างจากร้าน AC Power ซึ่งเป็นชุดช่วงล่างที่เป็นชุด soft ๆชุดเบาๆผมพาไปพบกับบรรยากาศภายในงานจะสนุกและคึกคักขนาดไหน พาไปชมข้างในครับ
อีกหนึ่ง partner ที่ร่วมทำช่วงล่างเหมือนกับเป็นแพ็กเกจให้กับลูกค้าออกรถออกไป ทั้ง control arm ทั้ง twin arm ของ AC Power ข้างหลังเรียก twin arm ข้างหน้า control arm มันจะอยู่ด้านหน้า ถามว่าใส่เพื่ออะไร ใส่ทำไมมันมีคำถามหลากหลายคำถามที่ผมเคยเจอ ใส่ไปทำไม ใส่เพื่ออะไร ใส่แล้วดีจริงหรือเปล่า เฮ้ยมันเป็นแท่งเหล็กมโนหรือเปล่า ถ้าท่านไม่ได้ลองท่านจะไม่รู้ฮะ เชื่อป่ะผมห้าสิบ ห้าสิบมานานมากนะกับความรู้สึกเนี้ย ว่ามันดีจริงหรือเปล่าอ่ะจนสุดท้ายมาลองกับรถตัวเองอ่ะเฮ้ย คือมันคนละคัน และที่สำคัญทำไมผมเชื่อเพราะโช้คมันไม่ได้เปลี่ยนไง มันเป็นโช้คเดิมที่ที่เอากลับไปนั่นแหละ วันนี้เป็นวันที่ Isuzu Metro จัดขึ้นทดสอบรถ พี พี วี จริงๆสมรรถนะเดิมเนี่ยมันก็โอเคอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับ
แต่มีการปรับแต่งโดย AC Power ให้
อ่า
firm ขึ้นดีขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวจะหาว่าเรามานั่งโม้กันอีก
ครับ
นกชนนะฮะ
ครับ <laughs>
นกชนใช่ไหมเมื่อกี้นกตัวใหญ่นะ ผมมามาที่นี่เพื่อที่จะให้รู้จริงๆว่าไอ้ที่ผมไปร้านเขาทุกครั้งทุกครั้งเนี่ย
อ่าผมเห็นอยู่ครับ
เออไปร้านเขาทุกครั้งเนี่ยที่เขาหลอกผมไปเสี่ยงชีวิตเนี่ย
ครับผม
มันเป็นเฉพาะรถที่เขาให้ผมลองหรือเปล่า
อ่า
แต่คราวนี้เนี่ยเป็นรถที่ขายเนี่ย
ใช่ของจริงครับ
เป็นรถเดิมๆเนี่ย
จริง
อ่าแล้วอยากจะรู้ feeling ว่าเฮ้ยมันมันแตกต่างกับที่ร้านไหม
ครับผม
ขึ้นรถอะไรนึกถึงหน้าลูกเมียโอ้ยกูจะกลับไปถึงบ้านไหมวะ
อ่า ครับผม ครับ ครับผม
ให้ขับครับ
เนี่ยได้ทีนัก
โอเค ทางนู้นนะ โอเค
อ๋อ แล้วแล้วทีมกล้องของไม่ได้ไปใช่ไหมถ้าไปกับหลังคามึง ถ้าไปกูแนะนำหลังคาแล้วล่ะ ใช่ครับ อยากจะถามว่า inductor
ครับ
มันเหมือนกับที่เขายืนอยู่หน้าวงออเคสตราป่ะ
เย้
ใช่ไหม
คล้ายๆกันไม่ใช่ไม่ใช่ครับ อ่าทำไป
สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ได้ครับ
ที่หกสิบแล้วนะ
สี่สิบครับสี่สิบ
ไหนนั่นหกสิบเห็นอยู่ไม่ใช่สี่สิบ อันนี้สามสิบนี่รอบไปโอ้ยแปดสิบนะพี่ <laughs> ขอให้สามสิบเดี๋ยวดูจังหวะฉุกเฉินนะท่านผู้ชมครับข้างหน้านี้ฮะจับตาดูให้ดีนี่คือ lane change ฮะ
เลนเชน
นี่ครับฉุกเฉินฮะ
อ่าเข้าสลาลมด้วย
นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เป็นไงอยู่ครับ
เจอข้างหน้า
นี่ครับอันนี้ฉุกเฉินหนักเลยหักศอก
หกสิบแล้วกันครับ
ปุ๊บ อยู่ไหม
เหลือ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 โอ้
โธ่ เอาล่ะตอนนี้ครับเดี๋ยวจะปล่อยมือเบรกจับตาดูให้ดี หลังจากที่ set up จากช่วงล่างจาก AC Power แล้วเป็นยังไงระยะเบรกของเราในความเร็วเท่าเดิมฮะ เฮ้ยแม่งเฟี้ยวอ่ะ
สั้นๆ
ถ้าเซตนี้ในราคาเท่าไหร่พี่ส้ม
ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยบาท
อ่ะเราเพิ่มความปลอดภัยให้กับชีวิตเรา ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท
มีส่วนลด
โอ้พี่มันผมบอกตรงนะผมนั่งรู้สึกปลอดภัยกับพี่อีก
จริงๆ instructor ตัวจริงมาขับโดยที่ผมไม่ได้ขับมันเป็นความชัดเจนว่าดีไม่ดีเราไม่ได้จ้างเขามามาพูดว่าดีหรือไม่ดีแต่สิ่งที่เขาพูดคือความเป็นจริงที่เขาได้ขับและสัมผัส
ใช่ แล้วเขาต้องพูดกับผู้บริโภคเอง
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไปพูดกับผู้บริโภคสมมุติว่าแนวกรณีที่พี่ต้มเนี่ยอยู่ที่ร้านพี่ต้มพูดกับลูกค้า
ใช่ครับ ครับ
แต่ที่นี่พี่ต้มพูดกับลูกค้าไม่ได้
ใช่ครับ
inductor เป็นคนพูดกับลูกค้าและลูกค้าพูดกับ inductor พี่ต้มไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปนั่งกับเขา ดีไม่ดีลูกค้าตัดสินเลย
ความรู้สึกมันหลอกกันไม่ได้มันลูกค้าที่นั่งคันนี้แล้วมานั่งอีกคันหนึ่งที่ปรับเซตตกแต่งมันจะเห็นความชัดเจนเพราะฉะนั้นท่านไหนที่ชอบอยากปรับเซตเพิ่มเติมติดต่อได้เลยถ้าท่านไหนที่ชอบเดิมๆก็ใช้ไปก่อนแต่เชื่อผมเถอะความปลอดภัยคุณเลือกได้ครับ
ครับ จัดไปพี่
กับการทดสอบลองรถ Mu-X วันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากอันนี้แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมเน็ตนะครับ เป็นแอดมิน Isuzu Mu-X Thailand นะครับ
วันนี้ได้ลองขับรถหรือยังครับ
ลองแล้วพี่สองรอบแล้วพี่
สองรอบเลยนะ
ทั้งยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยิบเบิ้ลเลยครับนี่ชอบเบิ้ลครับ
เบิ้ลครับเบิ้ล
ขับแล้วเป็นไงบ้างกับรถเดิมๆกับรถที่ปรับ performance แล้ว
คือจริงๆเดิมๆถามว่าดีไหมก็ดีก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าทำขึ้นมายิ่ง firm ยิ่งกระชับ ยิ่งดีหนักเข้าไปอีกครับ
มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ผมว่ามัน รถที่ทำผมว่ามันกระชับขึ้น แล้วมันความสูงก็
กระชับขึ้น
standard มันนิ่มแล้วมันกระชับนิ่มกระชับ
การ เวลาที่เราเข้าโค้ง lane change การบังคับพวงมาลัยง่ายขึ้นไหม
ครับ ง่ายขึ้นพี่ เวลาตีโค้งเนี่ยเห็นได้ชัดโค้งน่าจะเป็นโค้งกว้างสุดพวงมาลัยมันจะนิ่งขึ้น
นิ่งขึ้น
เห็นผลครับชัดเจน
เราไม่ต้องเลี้ยงอะไรเยอะ
ไม่ต้องเลี้ยงอะไรเยอะครับใช่
แค่กดเฉยๆก็เข้าแล้ว
ใช่ครับ ชัดเจน
ระยะเบรกเป็นไงบ้าง
ระยะเบรกนี่เบรกก็เบรกดีครับใช้ได้เลยแจ๋วเลยกดมา
ระยะเบรกสั้นขึ้นตึกตึกตึกเลย
ใช่กดมาแรงๆเบรกอยู่มั่นใจปลอดภัยแน่นอนหายห่วง
ครับ กำลังสูงไม่เร็วเลยนะครับ
ดีเลยครับ นี่ขอโยนเลยนะครับ อู้สั้นมาก
ทันไหม
สั้นมาก
เป็นไงบ้างครับน้องเพชรกับการทดสอบในเรื่อง performance ของช่วงล่างในรถ Isuzu Mu-X
รถ standard ก็ถ้าเทียบกับตัวที่ผมขับอยู่ของผมขับเป็นตัว gen เก่า เขาพัฒนาได้ค่อนข้างดีเลย พอมาเจอกับช่วงล่าง AC Power ด้วย อันนี้ไม่ต้องพูดถึงกันอยู่แล้ว เรารู้กันอยู่แล้ว
อ่า
ผมเองก็ใช้ตรง step เดียวกับที่เขามาทดสอบเลย
ครับ
ก็มั่นใจมากขึ้น ดึงเข้าโค้งอะไรเก็บทุกอย่างได้ดีมาก
ซึ่งน้องเพชรก็ใช้รถ Isuzu Mu-X มาพอสมควรทีนี้รถเดิมๆที่ยังไม่ปรับปรุงอะไรเขาก็ดีขึ้นมาจากสเปคก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ค่อนข้างดีเลย
นะ ในเรื่องการเก็บเสียงในการเกาะถนนต่างๆก็ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอมีการเปรียบเทียบระหว่างเดิมๆพอเติม AC Power เข้าไป full set ไปแบบนี้โช้คซับแทงหน้าหลังปรับแปดกันโคลงหน้าหลังขับแล้วเป็นยังไงบ้าง
คมขึ้น เนียนขึ้น เรื่องรอยต่ออย่าง station รอยต่อถนนลูกระนาดเนี้ยผมลูดไปด้วยความเร็วค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ครับ
ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
ครับ
พวงมาลัยไม่สะบัดความสั่นสะเทือนขึ้นมาถึงห้องโดยสารไม่รู้สึกเลย
ชัดเจนแตกต่างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเลือกซื้อรถนึกถึงรถ
ใช่ครับ
Isuzu นึกถึง Isuzu Metro นะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องเพชรมากๆขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่ส้มเหมือนกันครับ
ฝากผลงานหน่อยครับน้องเพชร
ก็ตอนนี้ผมกำลังเร่งถ่ายละครอยู่นะครับ แล้วก็ใครอยากติดตามก็ดูได้ในช่องวัน
ครับผม
สามสิบเอ็ดครับผม
ครับยังไงฝากน้องเพชรด้วยนะครับทางช่องวันผมกับน้องเพชรไปก่อนฝากติดตามด้วยนะครับคลิปหน้า อี พี หน้าเราจะทำอะไรกันลองรถแบบไหนกันกับช่อง AC Power Channel ครับ